มาทดสอบเบิ่งเป็นหยังคนคือจังหวัด คือจังมักต่อราคาสามล้อบ่ มื้อนี้ทดสอบเบิ่งมันเป็นจังได การใส่แห้งปั่น โอ้หนักเติบ นำมาทายที่ล่ะว้า โอ้โห โอเคครับบัดนี้ เอ๊ะเจปั่นยากอยู่ดิ ว้า ยากยากยาก หมุนหมุนหมุน โอ้ยอย่าไปหาตัวราคาเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อ บ่แม่นธรรมดาเด้ เพิ่นว่า50 บาทต่อซ้ายต่อขวาอยู่ อย่าไปหาต่อเด้
มันเมื่อยใช่ไหม
มันบ่แม่นเรื่องง่ายๆเด้อนั่นน่ะ โอ้ย อย่าไปต่อเพิ่นเด้อบัดนี้เด้อ โอเคอย่าต่อค่าแรงกันเลยครับ ของเขาใส่แห้งเฮ็ดงานเนาะ แม่นบ่งานเครื่องจักรเด้คนมันมีสิทธิ์เมื่อยได้เด้
โอ้มีโอ้ตัว
ว่า เกียร์ถอยก็มีโอ้ยเจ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 ส่วนรถเขา
ได้ด้วย
ว้ายเอาโอเคทำนี่ละ